แล้วนี่นะครับก็เสร็จแล้วที่มาร์กหน้าของผม เอาไม่ใช่ความหนาใกล้นะคะ แล้วเราก็โย่ไว้30 นาทีแรปไหมครับ เดี๋ยวทานอันนี้นะลูก อะไรนะเรียกไอ้โง่เลยนะ <laughs> แป๊บนึง
คุณเหลือเวลาอีกแค่1 นาทีนะครับป๊าป๊า
แล้วก็นี้เราก็จะมาทำซอสไว้คลุกกับเส้นราวิโอลี่ เสร็จแล้วครับแม่จานสวยๆมาหนึ่งจาน
ไม่มีทาง
เดี๋ยวยังพูดไม่เสร็จยังพูดไม่เสร็จดูคิ้วหน่อยสิครับว่ายังไง ของในตู้เย็นไม่ค่อยมีเหลืออะไรเลยอ่ะ วันนี้นะผมอยากจะลอง challenge ตัวเองดูนะครับเราจะทำเมนูผักที่ไม่มีเนื้อสัตว์ให้เด็กกินนะครับเริ่มจากที่ลูกผมก่อนว่าเขาจะทานหรือเปล่า แต่ที่สำคัญเราคงต้องไปตลาดอาจจะมี challenge เพิ่มอีกหน่อยนึงคือให้ลูกเป็นคนหยิบเลยดีกว่าว่าจะหยิบอะไรชอบอะไรแล้วผมสามารถทำได้หรือเปล่าคุณผู้ชมได้ดูเทปนี้ผมว่าลูกคุณที่ไม่ทานผักแล้วกลับมากินผักอาจจะทำให้มันมีประโยชน์บ้างอ่ะไปตลาดกันดีกว่าครับ วันนี้น้องทามหยิบมานี่โหระพาเลยพริกอันผักโขมแล้วโหระพาเด็กจะกินได้ไหมอ่ะ แล้วปากเราต้องทำให้มันไม่เหม็นใช่ป่ะ เอาบรอกโคลี่เลยเหรอ โอ้โห กินเป็นใช่ไหมอันไหนซี่อันไหนซี่ หอยฝรั่ง อันต่อมาที่ได้นะครับคือบรอกโคลี่หน่อไม้ฝรั่ง แล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูดีกว่าว่าผมจะทำอะไรให้ลูกทานวันนี้นะครับโอเค โอเคก็เดี๋ยวผมกำลังจะส่งลูกให้เข้านอนกลางวันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปให้เป็นหน้าที่ของแม่เขาเนาะส่วนผมก็เดี๋ยวก็จะลงไปเตรียมตัวทำอาหารกลางวันให้เขาหลังจากเขาตื่นมาเนาะ ไม่น่าจะนอนเนาะ สงสัยจะง่วงแล้วแหละตอนนี้ ภารกิจต่อไปที่ผมจะต้องทำอาหารให้ลูกชายสุดที่รักยากมากเพราะว่าสิ่งที่เขาเลือกมาแต่ละอย่างครับผู้ใหญ่ยังไม่ค่อยอยากกินเลยอะแต่มันจะเป็น challenge มากนะถ้าสมมติว่าทำแล้วเขากินอะ ถ้าป๋าจะทำเพื่อลูกนะถ้าลูกไม่กินนะให้แม่กินแล้วกัน ผักที่เขาเลือกมานะครับนี่บรอกโคลีแต่ละอย่างเหม็นเขียวทั้งนั้นเลยอะนี่อีกอย่างหนึ่งที่เขาเอามาโหระพา ผักโขมแอสพารากัสหน่อไม้ฝรั่ง เมนูที่ทำวันนี้ก็อยากจะทำประมาณสไตล์ฝรั่งผมจะทำเป็นเส้นพาสต้าแต่เราจะเป็นลาวิโอลี่คือเป็นกลมๆทับกันแล้วก็มีซอสราดแล้วซอสเนี่ยวันนี้ผมนึกถึงเพสโต้ส่วนใหญ่เพสโต้ที่เขาจะทำจากใบ basil ฝรั่งก็คือใบกะเพราฝรั่งซึ่งมันจะหอมแต่ไม่ฉุนเท่ากะเพราไทยผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็น บรอกโคลีเป็นซอสแทนลาวิโอลี่มันต้องมีไส้เนาะแล้วมันไม่มีเนื้อสัตว์เหลือเลยอะลูกต้องเป็นเวจจี้นะลูกวันนี้แล้วไส้ผมก็ความคิดมาจากเหมือนฟักทองผัดไข่เราก็จะเอาไข่ผัดกับผักสักชนิดนึงอ่ะลองดูเรามาเริ่มจากเส้นก่อนแล้วกันเนาะนี่ผมจะทำเส้นโหระพานะครับก็คือเดี๋ยวจะเอาเนี่ยไปต้มแล้วไปปั่นรวมกันแล้วค่อยมาผสมกับแป้งสีเขียวตุนๆมีประโยชน์เพราะว่าเด็กทานผักยากมันจะเป็นการหลอกให้เด็กกินให้ได้แป้งที่ผมใช้ก็คือแป้งธรรมดาเลยแป้งอเนกประสงค์เลยครับโอเคทุกอย่างผมตวงไว้หมดแล้วนะครับเราก็จะทำรูไว้ตรงกลางเราก็ต้องมีไข่ด้วย เราจะผสมของเหลวหรือเดี๋ยวเราจะปั่นเนี่ยเข้ามารวมกับไข่ทีเดียวแล้วค่อยใส่เข้าไปอุปกรณ์การทำมันเยอะหน่อยเนาะแต่ว่าจริงๆไม่ยากแป๊บเดียวเอง เราจะใส่น้ำเข้าไปหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่น้ำมันแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปอยู่ในเส้น ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้นะครับน้ำมันมะกอกมันมีแบบ extra virgin กับน้ำมันมะกอกธรรมดาเราต้องดูดีว่ามันใช้สำหรับ cooking หรือเปล่าถ้าเป็น extra virgin มันจะใช้สำหรับ dressing เฉยๆ ปอกเปลือกเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเสี้ยนแล้วก็ให้กินง่ายขึ้นแล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยเปลี่ยนใจแล้วอันนี้จะมากินข้างเคียงดีกว่าให้น้องถือเล่นได้มีอะไรให้น้องกัดบ้าง โอเคอันนี้ผมแค่ทำไว้เผื่อๆให้แบบเป็นแต่งจานให้มันสวยๆ นี่จริงๆนะเป็นห่วงเมนูนี้สำหรับลูกมากเลยนะ ว่าลูกจะกินได้หรือเปล่ากลิ่นมันแค่ฉุนนะผมว่าเด็กมันไม่น่าชอบนะ นี่ดูไปดูมามันกลายเป็นเหมือนพาสต้าใบเตยแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวทำขนมเลยแล้วกันนะ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นใช้มือนะครับ หน้าแป้งมันก็จะประมาณนี้แต่ว่ามันก็ยังเหนียวติดมืออยู่เราก็จะค่อยๆโรยแป้งนวลลงไป
ทิ้งไปเลยเหรอคะ
เปล่าครับอันนั้นสร้อยผมเดี๋ยวเราเติมแป้งอีกสักนิดนึงครับให้มันพอไม่ติดมือแล้วเดี๋ยวเราก็จะพักมันไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อจะให้กลูเตนทำงานแล้วก็ให้มันแบบมีความเหนียวเพิ่มขึ้น ว่ากลูเตนคืออะไรวะ หน้าตาก็ประมาณนี้เขียวๆตุ่นๆแล้วก็มีผักแซมอยู่ข้างในแล้วเราก็โย่ไว้30 นาทีแรปไหมครับแรปไหมครับ ต่อไปผมจะทำไอ้นี่นะครับส่วนตัวของซอสเราก็แค่เอาบรอกโคลีที่เราได้มาเนี่ยไปต้มแล้วก็ปั่นทำซอสส่วนประกอบก็มีแค่นี้แหละจริงๆอ่ะมันเป็น pine nut แต่ผมรู้สึกว่ามันสามารถใช้ถั่วอะไรก็ได้ผมก็เลยเลือกไอ้นี่มาถั่ว cashew nut ใช่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับไส้เราก็ทำเป็นไส้ไทยๆหน่อยแล้วกันวันนี้ผมจะใช้ผักโขมแดงของไทยไปผัดกับไข่ไส้คล้ายๆนะฟักทองผัดไข่อยู่ข้างในแล้วไปทำเป็นไส้ราวิโอลี่กินกับซอสตัวนี้คิดว่าน่าจะเข้ากันอุ้ยเหมือนนัดกันไว้เลยอะลูก Hi good morning ตอนนี้บรอกโคลีของเราก็น่าจะได้แล้วผักที่เราได้แล้วนะครับมันก็มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือเราต้องน็อกน้ำเย็นเพื่อจะหยุดความร้อนแม่เราเปลี่ยนเมนูแล้วนะเพราะว่าลูกหยิบมาแต่ละอย่างอะเหม็นเขียวทุกอย่างเลยครับเราจะเริ่มแล้วนะครับกับการทำซอส แต่ถ้าสำหรับเด็กบางคนที่แม่รู้ตัวนะครับว่าแพ้ถั่วก็เอาออกแล้วกันก็ถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวผมหาเมนูอื่นให้แล้วกันเนาะ อร่อยนะค่อนข้างจะเนียนโอเคละทุกอย่างน่าจะโอเคแล้วเราเก็บไว้ทำเป็นซอส
สวยดีมันนูเนียน
พี่แต่งหน้านิดหน่อยพี่แต่งหน้านิดหน่อยเนี่ย แล้วต่อไปเราก็เริ่มทำไส้ละแล้วก็ระหว่างที่เรารอราวิโอลี่ให้มันเซ็ตตัวพอดีเราก็จะเอาเนี่ยผักโขมสีแดงของลูกที่หยิบมาเนี่ยไปต้มต้มเสร็จเราก็จะมาผัดพร้อมกับไข่ให้เป็นไส้ เป็นห่วงลูกมากเลยจะกินได้หรือเปล่าเนี่ยเราก็ได้ผักโขมสีแดงมานะครับเราจะมาสับเราก็ผัดกับไข่แล้วก็เนย เราใช้ไข่ แล้วก็ใส่ผักเข้าไปนะครับทำเป็นไส้คุณค่าทางอาหารเพียบตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะนำแป้งที่ได้มานวดแล้วก็ทำเป็นเส้นโอเคผมว่าน่าจะโอเคได้แล้วเดี๋ยวจะมาเริ่มรีดกันละวันนี้เราจะทำแบบมีเครื่องก่อนนะ ซึ่งมันเริ่มยาวเราสามารถแบ่งได้นะครับอ่ะเบอร์3ไปแล้วเรากระโดดข้ามไปเบอร์5นะครับเฮ้ย what's up โอเคเบอร์5นะครับบอสครับ
ค่ะ
ไม่ใช่คุณครับลูก <laughs> บอสครับพอใจยังครับ โอเคเบอร์สุดท้ายเราก็จะมาเป็นเบอร์7เพราะว่าเราจะทำเป็นลาเวลลี่ที่เป็น2แผ่นประกบกันให้บางหน่อยแล้วข้อดีของเส้นสดอ่ะคือมันต้มแป๊บเดียวแล้วสุกเลยแค่แม่ๆเสียเวลานิดนึงในการทำเส้นโอเคอันไหนที่เรายังไม่ใช้นะครับมันก็มีทริคบอกว่าเราไม่มีเครื่องตากใช่ป่ะบางคนเขาจะตากแบบนี้ พักไว้ก่อนตากไว้ก่อนให้มันไม่ติดกันอ่ะเราจะเริ่มทำวงกลมแล้วนะครับวันนี้ทานจะกินได้กี่ตัว3ตัวไหมลูก นี่ ใช้พิมพ์กดเลยนะครับ ถ้ากินจริงๆก็ 3-4 ตัวแต่วันนี้ก็สัก3ตัวก่อนเนาะ ก็แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับพุ่มกับ เดี๋ยวทานอันนี้นะลูก อะไรนะเรียกไอ้โง่เลยนะ <laughs> แป๊บหนึ่ง ก็แค่ทำเป็นแบบเกี๊ยวเป็นเกี๊ยวแบบอิตาลี ใครๆก็ทำได้เนาะเมนูนี้เนาะระหว่างนี้เราก็จะต้มน้ำเพื่อจะลวกเลยแล้วกันเนาะ
คุณเหลือเวลาอีกแค่1 นาทีนะครับป๊าป๊า
แล้วก็นี้เราก็จะมาทำซอสไว้คลุกกับเส้นราวิโอลี่ เสร็จแล้วครับแม่จานนี้สวยมา1จาน เสร็จแล้วครับเมนูนี้ ลาเวลลี่ไส้ผักโขมแล้วก็ผัดกับไข่ซอสเป็นเพสโต้แต่เพสโต้เราเปลี่ยนไปเราจะกลายเป็นบรอกโคลีแทนแต่ว่าถ้าใครนะครับไม่สามารถจะทำเส้นสดแบบนี้ได้เรามีวิธีแก้ ง่ายต้มอย่างเดียวแล้วก็ไปผัดกับซอสเราจะยังไม่จบนะเดี๋ยวเราจะมีวิธีรีดแป้งโดยที่ไม่ใช้เครื่องเราจะใช้มือในการรีดเหนื่อยหน่อยแต่สนุกครับโอเคนะครับที่บอกไว้ในตอนต้นว่าเดี๋ยวผมจะรีดแป้งโดยที่ไม่ใช้เครื่องอันนี้คือแป้งที่ผมพักไว้แบ่งออกมาอีกหน่อยนึงเราก็จะโรยแป้งนวลเข้าไปก่อนเพื่อให้มันไม่ติดมากแล้วก็ตบไปแล้วก็ที่สำคัญก็ใส่แป้งที่ไม้รีดด้วยแค่นี้เองแล้วก็รีดไป เพราะเนี่ยถ้าเรียกธรรมดามันคือเกี๊ยวไงครับแต่เป็นเกี๊ยวอิตาลีสิ่งสำคัญคือเวลาเราพับเสร็จแล้วอ่ะมันไปอยู่ที่การต้มเพราะเราถ้าพับหนามากเนี่ยการสุกมันจะไม่เท่ากันแล้วที่สำคัญคือแป้งไม่สุกอ่ะ ปวดท้องนะ แล้วนี่นะครับก็เสร็จแล้ว ที่มาร์กหน้าของผม เอาไม่ใช่นี่ครับก็จะบางประมาณนี้เกือบจะเห็นมือได้ละสิ่งที่ต้องการความหนาใกล้นะคะ แม่ๆครับเดี๋ยวมาดูนะว่าวันนี้ลูกสุดที่รักของเรา จะกินเมนูนี้หรือเปล่า
ไม่มีทางอ้าวเหรอ
เดี๋ยวยังพูดไม่เสร็จยังพูดไม่เสร็จดูคิ้วหน่อยสิครับว่ายังไง
ไม่คือหน้าตาดูดีแต่ว่าฟันธงไม่มีทางเพราะว่าแบบสีแบบเขียวมากแล้วปกติอ่ะเขาเป็นคนทานยากยิ่งเป็นบรอกโคลีมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่แบบเหม็นเขียวมาก
มีอะไรเบ็ดหน่อยไหมคืนนี้ถ้ากินนะภรรยานอนนอกห้อง
นอกห้องเลยเหรอ
ฮ่าเนี่ย
นอกห้องเลยเหรอ
โคตรเท่เลยอ่ะโคตรเท่แหละถ้าไม่กินพี่นอนข้างล่าง
แล้วถ้าไม่กินอ่ะ ก็สบายดิทำในคำเดียว
นี่นะลูกนะไส้ไข่กับผักโขมไทยซูมไปดีน้ำลายไหลแล้วนี่ยังไม่
ไม่
เดี๋ยว อารม
อ้าว
ณ์เสียอยู่เลยอะ นมเสียเขาจะกินตั้งนานแล้วไม่ได้กินอ่ะนี่เปลี่ยนช้อนนิดนึงนี่โอเคให้เป็นช้อนให้เป็นช้อนกิน น้ำ
ความเป็นนักชิม
เห็นไหมลูกกิน
ยัง
อ้าว
อันนี้น้ำเปล่า เอ้ย คายไหมคายไหมยังไม่จบต้องลุ้นก่อนว่าจะคายหรือเปล่า อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมลูกอร่อยกดกระดิ่งให้พ่อหน่อยป่ะทำที่ทำตัวอร่อยไหม
อร่อยกดกระดิ่ง อีกสักคำวัดดวงวัดดวงอีกคำหนึ่งอ้าว
จริงๆก็ปิดรายการเลยก็ได้นะ
เมื่อกี้ฟุกหรือเปล่า
โอเคสุดท้ายไม่ร้อนครับ
ชิมก่อนชิมก่อน นะ เอากดกระดิ่ง
ทีมงานครับรบกวนอย่างได้ไหมครับรบกวนไปเอาหมอนกับผมมาไว้นอกห้องให้หน่อย น่าเบื่อเนาะ2 EP ก็กินทุกอย่างเลยอะจริงๆไม่ใช่อะไรนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่เช้ายันเย็นยังไม่ได้กินข้าวเลย
ถ้าทำกินได้เด็กทุกคนก็กินได้
คือเมนูเนี้มันจะได้ทุกอย่างครับโปรตีนเราก็ได้จากไข่แล้วก็วิตามินได้จากผักและที่สำคัญความ fatty ได้จากชีสยกเว้นอย่างเดียวความอร่อย
ผิดคาดแม่เซอร์ไพรส์มากปกติคนนี้คือแบบไม่กินผักอะผักที่เหม็นเขียวผักที่มีสีแรงๆคือตอนนี้ตาเขาเริ่มมองเห็นแล้วไงว่าอะไรมันสีอะไรแต่วันนี้ผิดคาดมากแต่แม่ก็ไม่ไว้ใจหรอกนี่มันเพิ่งจุดเริ่มต้นเรายังมีอีกโหกี่ EP วันนี้อาจจะเป็นวันของป๊าป๋าแต่อีกหลายๆวันมันอาจจะไม่เป็นวันของป๊าป๋าก็ได้สรุปว่าคืนนี้ฉันต้องนอนนอกห้องจริงใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวตามดูต่อไปค่ะว่าความยากความง่ายอะไรกินอะไรไม่กินยังไงต้องรอชมค่ะแสบมากนะ